ถ้าพิธาลิมเจริญรั์เป็นนายกรัฐมนตรีเมื่อไหร่เขาจะไปลงนามให้สัตยาบันในธรรมนูญกรุงโรมว่าด้วยสารอาญาระหว่างประเทศทันทีครับ <S <S เรื่องนี้พูดกันมา20ปีแล้วครับพูดกันมา10ปีแล้วครับลีลาอย่าทำไม่ได้อันนั้นติดเรื่องนั้นอันนั้นติดเรื่องนี้ศึกษาแล้วยังทำไม่ได้ไม่เป็นไร พักไหนจะศึกษาศึกษาไปแต่พักเก้าไกลบอกพี่ทาเป็นนายกเมื่อไหร่เซ็นมติสนธิสัญญาธรรมนูญกรุงโรม ICC ทันทีครับถึงรัฐบาลผมรับผิดชอบรับเรื่องต่อก็มีการเสรอนอมาจากกระทรวงการต่างประเทศว่าจะให้ลงสัตยาบัลเอาเรื่องเข้าสภาผมเห็นนะว,ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับประมุขแห่งรัฐหรือ head of state ครับซึ่งหมายถึง สามารถฟ้องร้องใครต่างประเทศสามารถฟ้องร้องพระเจ้าอยู่หัวได้ซึ่งผมบอกเฮ้ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมถ้าว่าถ้าเอาแค่ฟ้องร้องนายกทำบัญชีได้ผม,มยอมแต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอมแต่ฟ้องร้องถึงพระเจ้าอยู่หัวผมรับไม่ได้ผมไม่ยอม <c oughs> ผมจึงไม่ทําศัตยาบันยอม <c oughs> ผมจึงไม่ทํา หลังจากที่มีการกวาดต้อนให้หลายๆประเทศเนี่ยไปลงนามในส่วนที่สัญญาฉบับนี้ให้เป็นภาคีต่อธรรมนูญกรุงโรมเนี่ยในที่สุดแล้วหลายๆประเทศเนี่ยเขาค่อยๆทยอยถอนตัวออกมาเพราะว่าเขาเริ่มตื่นรู้แล้เก็เริ่มตระหนักแล้วว่าในที่สุดแล้วเนี่ยอำนาจในการออกหมายเรียบและอำนาจในการออกหมายจับเนี่ยจากศาลอาญาร,ราะหว่างประเทศเนี่ยศาลใอซีซีเนี่ยมันเป็นขั้นตอนซึ่งเกิดขึ้นโดยที่เป็นการเอาง่ายๆนะฮะละมมิดอำนาจอธิปไตยของประเทศซึ่งไปเป็นภาคี ประเทศไทยพลาดมากซึ่งไปโลนนามในปี2543แต่ยังไม่พลาดท่าถึงขั้น ratify เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนะี่ยเป็นเรื่องซึ่งเอาจริงๆเนะี่ยไทยต้องอยู่ห่างๆเลยถ้ามันดีนักดีหนาเนี่ยนะฮะอินเดียกับจีนเนี่ยนะฮะเขาจะไม่เอาตั้งแต่แรกเหรอถ้าดีนักดีหนาทำไมอเมริกาอิสราเอลรัสเซียฟิลิปปินส์เขารู้เขาก็ถอยเขาถอนตัวหมดเขารู้ว่าถึงเวลามันเป็นสารซึ่งเป็นสารที่ล็อบบี้ ให้มีการเดินเรื่องเพื่อออกหมายจับหมายเวกได้ถ้าคุณต้องการให้ประเทศใดประเทศหนึ่งไปลงนามเป็นภาคีต่อกระบวนการยุติธรรมแล้วกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยจะอยู่เหนือกระบวนการยุติธรรมของกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศเสร็จแล้วกระบวนการยุติธรรมนั้นจะสามารถดําเนินคดีกับบุคคลซึ่งไม่สามารถถูกดําเนินคดีในประเทศ ซึ่งไปลงนามเป็นภากีได้เจตนารมณ์ของการไปลงงานคืออะไรมันร้ายแรงนะฮะเนี่ยเรื่องนี้เรื่องคอขาดบาตายทำไม่ได้ฮะอย่าไปคิดว่ากลไกระหว่างประเทศเนี่ยมันเป็น,นกลไกซึ่งบริสุทธิ์ผุดพ่องกลเกมและกลไกระหว่างประเทศเนี่ยมันเต็มริด้วยการเมืองระดับโลก